ครับจะพามาชมที่ดินเงินผ่อนนะครับแปลงสวยๆหน้ากว้างๆนะครับรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับเนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 21 ตารางวานะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอห่างจากโลตัสใหญ่ของอำเภอโนนไทยมาประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวหมู่บ้านนะครับประมาณ 600 เมตรแค่นั้นเองนะครับการเดินทางนะครับเข้าออกสะดวกจะมีถนนหินคลุกเข้ามานะครับจนถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับลักษณะสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับแปลงนี้มีคลองน้ำนะครับอยู่บริเวณด้านหน้านะครับซึ่งเจ้าของที่ดินได้ทำทางเชื่อมวางท่อนะครับถมดินนะครับเข้ามาจนถึงหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ 55 เมตรนะครับยาว 75 เมตร ผ่อนได้ 48 งวดนะครับงวดละ 14,583 บาทนะครับไม่มีดอกเบี้ยไม่มีเงินดาวน์นะครับทำสัญญาจ่ายงวดแรกเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับสามารถไปรับชมคลิปเต็มๆของเราได้ในช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะ